วันนี้เลยเหรอ จริงว่ะไอ้แกมากี่คนสิบคน
สิบนาง
สิบคนโอ้ จะมีอะไรกินไหมเนี่ยห้าโมงนี่ก็เที่ยง
กี่โมง คะ ไก่ค่ะน้อง
อ่ามีไก่ย่าง
ค่ะ กล่องผักค่ะ
อ่ะ
น้องลืมนี้ไปนะคะ ผู้ช่วยของเรา
โอ้ โลโบ two in one
อร่อยได้ในพริบตาเดียวค่ะ มาแล้วพร้อมแล้ว
เอาเลยเหรอคะอ่ะมีอะไรบ้างคุณพี่
ท้าเลย อ่ะ เนี่ยข้าวเตรียมไว้
โอเคค่ะ
นะคะผักในตู้เย็นเราหยิบหยิบมานะคะไก่ค่ะ
อ่า ค่ะ
น้ำนิดหน่อยแล้วก็นี่ผู้ช่วยคนสำคัญของเราเริ่มเลย
โอเค โลโบ two in one
โลโบ two in one
มีกะทิพร้อมแล้วนะอันนี้
พร้อมเรียบร้อยค่ะมัสมั่น
โอเคค่ะเรา
ข้าวนี่ก็ห้าถ้วยตามสูตรหม้อข้าวเขา
โอเคหม้อข้าวก็จะมีขีก็
ง่ายๆ นะคะ
เอาอีกคนนิดนึง
อ่า แล้วนะคะไก่ก่อนไหมคะ
เอาไก่ก่อนค่ะ
อ่าเนื้อสัตว์ค่ะ
ก็แล้วแต่เท่าที่มีอยู่
แล้วแต่แล้วแต่เรานี่เราหาได้เรามีไก่เรามีไก่
อ่าเรามีไก่เมื่อกี้เราบอกเรามีไก่แล้วเรามีผัก
นะคะ ก็ผัก
อาจจะใส่สักหอม
ให้หอมนิดนึงเพิ่มความหวาน นะคะอันนี้เพิ่มสีเพิ่มสี
โอเคเพิ่มสีด้วยแครอท จะทำให้สีสันจัดจ้านขึ้นมาอีกเยอะเลยแล้วก็ตัดด้วยเขียว
อืม เขียวนิดนึง
เอาละ นะคะแล้วก็มีข้าวอบมัสมั่นไก่เรียบร้อยแล้ว
อ่าพร้อมแล้ว หม้อพร้อม
ง่ายมากหม้อพร้อม นี่เหงื่อแตกหมดเลยแต่ก็ทันเวลานะ
แต่ ยังไม่มาเลย
ยังไม่มาใช่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเราทำได้ถึงสองแบบเลยนะเนี่ยถ้าแบบเป็นปาร์ตี้ใช่ไหมเราก็แบบว่าใส่
เออเสร็จแล้ว ค่ะ
อูอูอูได้หรือมากับแฟนสองคนเราก็จัดให้ดูแบบว่ากิ๊บเก๋กรุบกริบ
ทาน กรุบกริบอืม
และนี่คือผลงานของพริบตาปาร์ตี้
พริบตาปาร์ตี้ค่ะ